ผ้าพันคอลายดอกลาน เสน่ห์แห่งผืนผ้า สะท้อนรากเหง้าแห่งภูมิปัญญา สัมผัสความงดงามที่ไม่เหมือนใคร กับผ้าพันคอทอมือ ลายดอกลาน จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าย้อมดิน ถิ่นก่อนประวัติศาสตร์บ้านวังหาด ผ้าทอที่ถักทอด้วยหัวใจจากช่างฝีมือในท้องถิ่น ถ่ายทอดเรื่องราวของชุมชนผ่านลวดลาย ดอกลาน อันเป็นเอกลักษณ์ บ่งบอกตัวตนของบ้านวังหาดที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ด้วยการย้อมสีจากดินธรรมชาติ ผ้าพันคอผืนนี้จึงไม่เพียงแต่สวยงาม มีเอกลักษณ์เท่านั้น แต่ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเปี่ยมด้วยคุณค่าแห่งวัฒนธรรม ต้นลาน เอกลักษณ์บ้านวังหาด ต้นลานพืชพื้นถิ่นของบ้านวังหาดสุโขทัย มีเรื่องเล่าว่า ลูกฆ่าแม่ เพราะเมื่อติดผล ลูกจะดูดสารอาหารจากต้นแม่จนแม่ตาย ชาวบ้านผูกพันกับต้นลานมาช้านาน ใช้หัวลาน ปรุงอาหารสำคัญในงานประเพณี โดยเฉพาะแกงหัวลานที่กลายเป็นรสชาติแห่งความทรงจำ